อ่ะก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สุขุสุคน ก็คลิปนี้พี่น้อง คลิปนี้ก็จะมาฝากเตือนกัน จะมาบอกเทคนิค สำหรับไอ้วิธีการดูแลข้าวเนาะ ดูแลข้าว หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยรับรวงแล้ว อืมก็คือ เพราะว่าช่วงนี้ก็ ก็คือว่ามันมันหลายพื้นที่ก็อย่างเช่นกขสิบห้า เออเขากขสิบห้านี่ มันก็จะออกรวงหรือว่าถอดรวงก่อนไอ้ข้าวไอ้มะลิหนึ่งศูนย์ห้าแม่นบ่หรือว่าข้าวดออิหยังช่วงนี้แม่นบ่ เออหลายพื้นที่ก็ใส่ปุ๋ยรับรวงไปแล้ว ก็คือคลิปนี้สิมาฝากเตือนกันเด้อพี่น้องเด้อสิมาฝากเตือนกันสำหรับชาวนามือใหม่หรือว่าไผที่บ่เคยเฮ็ดนา เออคือ หลังจากที่เราไอ้ใส่ปุ๋ยข้าวไปแล้วนะพี่น้อง เออก็คือช่วงนี้ก็ข้าวมันก็กลมแล้วเนาะเออข้าวมันก็กลมแล้วข้าวมันก็ยืดตัวแล้ว เออเพราะฉะนั้นในช่วงนี้หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยข้าวเสร็จแล้วนะพี่น้อง พยายามเด้อพี่น้องเด้อ พยายามหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงการลงไปเดินในนาหรือว่าหลีกเลี่ยงการ คือจะคือบอกว่าไปกำจัดวัชพืชหรือว่าไปเอาปลาข่อนหรือว่าไปอิหยังแบบนี้นะเออคือว่าง่ายๆคือเฮ็ดแนวไหนก็ได้พยายามอย่าไปลงไปเดินอย่าไปลงเดินในนาพี่น้องเออเพราะว่าอะไรเพราะว่าช่วงนี้น่ะข้าวเนี่ยพี่น้อง ข้าวเนี่ย มันจะฟื้นตัวช้าแล้วนะเออเพราะว่าอะไรเพราะว่าข้าวมันตั้งท้องแล้วเออแล้วอีกอย่างเนี่ยถ้าเราถ้าเราลงไปย่างในป่าข้าวเนี่ยพี่น้องเออมันจะเป็นเหมือนการเปิดช่องลมนะพี่น้องเปิดช่องลม มันสิเฮ็ดให้ข้าวเรานี่มันล้มพี่น้อง เออสังเกตเบิ่งเลยแม่นบ่นี่ขนาดลมพัดมันยังอันนี้แล้วนะ แล้วพี่น้องคิดดูอะถ้าเราลงไปเดินลงไปแหวก เออพี่น้องลองจินตนาการดูพี่น้องเออมันเป็นเหมือนการเปิดช่องลมเออแล้วช่วงนี้มันก็เป็นช่วงไอ้ปลายฝนต้นหนาวนะพี่น้อง เออคือถ้าข้าวนี่ ถ้ามันได้ล้มแล้วเนี่ยพี่น้อง มันจะไปเป็นแถบเลยนะทีนี้พี่น้องเออเพราะฉะนั้นนี่ ช่วงเนี้ย หรือว่าต่อจากนี้ไปสำหรับใครที่ใส่ปุ๋ยรับรวงแล้วเนี่ย เออ พยายามหลีกเลี่ยงการลงไปเดินถอนหญ้าหรือว่าถอนวัชพืชหลีกเลี่ยงการลงไปเดินในแปลงนาเออเพื่อลดพี่น้องเพื่อลดความเสี่ยงเออที่สิเฮ็ดให้ข้าวมันล้ม เออเพราะฉะนั้นพี่น้อง ระมัดระวังกันเด้อพี่น้องเด้อ เออคลิปนี้ก็คือถ้าถ้าเราอยากสิดูแลเออหรือว่าอยากจะถอนหญ้าอยากจะอิหยังก็คือต้องต้องต้องทำก่อนพี่น้องต้องทำก่อนที่ ต้องทำก่อนที่ข้าวเราจะกลม เออว่าง่ายๆคือถ้าใส่ปุ๋ยรับรวงแล้วนี่ข้าวมันก็สิยืดโตเออข้าวมันก็จะกินปุ๋ย เออและและถ้าเราลงไปเนี่ยพี่น้อง มันสิเฮ็ดให้ข้าวเรา ทำให้ข้าวเราเนี่ยมันเกิดความเสี่ยง เกิดช่องว่าง เออ เฮ็ดให้ข้าวมันล้มพี่น้อง มันสิส่งผลกระทบ ส่งผลผลิตเลยเดะ เออ คือเหมือนที่ผมบอกคือ ทำนานี่ทำยังไงก็ได้ อย่าให้ทำ อย่าเฮ็ดให้ข้าวล้มพี่น้อง เออ เพราะว่าถ้าข้าวล้มแล้วปุ๊บนี่ มันสิส่งผลผลิต ซึ่งมันสิส่งผลถึงผลผลิตทันที เพราะว่าอิหยัง เพราะว่าใบมันนี่พี่น้อง ใบข้าวนี่มันทำหน้าที่สังเคราะห์แสงแม่นบ่ เออ พอมันเฮ็ดหน้าที่สังเคราะห์แสงนี่ ถ้ามันล้มทับกันนี่ ข้าวมันก็จะสังเคราะห์แสงได้น้อยลงพี่น้อง พอมันสังเคราะห์แสงได้น้อยลง มันก็สิเฮ็ดให้ข้าวเรานี่ หาอาหารได้น้อยลง เออ มันก็จะส่งผลทำให้ผลผลิตของเรานี่ก็ได้น้อยลงไปอีก เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า <coughs> ช่วงนี้น่ะ ถ้าเป็นไปได้น่ะ เรื่องน้ำพี่น้อง เรื่องน้ำก็สำคัญเหมือนกัน อืม เรื่องน้ำก็สำคัญเหมือนกัน คืออย่า อย่าไปเอาไว้หลายหลาย หรือถ้าเราขังไว้เยอะๆ จนเกินไปมัน น้ำมันก็จะท่วมท้องข้าว อืม ท่วมท้องข้าว อืม พอมันท่วมท้องข้าวนี่มันสิเฮ็ดให้ข้าวเรานี่ ตายรวงหรือว่ายอดขาวได้พี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ คลิปนี้ก็เอาสาระดีๆมาฝากพี่น้อง ฝากเตือนกันไว้ อืม ก่อน เพราะว่าถ้าใครพลาดในช่วงนี้แล้วปุ๊บเนี่ย พลาดแล้วพลาดเลยพี่น้อง ไม่มีโอกาสแก้ตัวแล้ว เออ เพราะฉะนั้นน่ะ ช่วงข้าวใกล้จะถอดรวง หรือว่าช่วงข้าวกลมเนี่ย เราพยายามประคบประหงมดีๆพี่น้อง เออ มันจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว พยายามอย่าทำให้มันผิดพลาดพี่น้อง เออ ไม่ว่าจะเรื่องน้ำ เรื่องปุ๋ย เรื่องยา เออ หรือว่าเรื่องอะไรต่างๆ อืม เพราะว่าถ้าพลาดแล้วปุ๊บ ไม่มีโอกาสแก้ตัว โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ เล่าสู่กันฟัง เอาเทคนิคดีๆ วิธีการต่างๆมาฝากกัน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์พี่น้องเอ้ย คนละหนึ่งไลค์ก็ยังดี ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม